หนังสืบสวนสอบสวนสีสันสดใส กับเหตุฆาตกรบ้านกลางทุ่งนา พร้อมปมที่ซับซ้อนชวนขมวดคิ้ว กับวันนี้นะครับ เมอร์เด้อ เหรอ ฆาตกรอีหยังวะ อยากจะบอกครับว่าเรื่องนี้นะครับมีลงใน Netflix แล้วนะครับเป็นหนังไทยนั่นเองครับผมกำกับโดยคุณวิสิตนะครับซึ่งก็เคยกำกับฟ้าทลายโจรมาแล้ว ภาพโทนสีประมาณนั้นเลยครับเหมือนกันเลยอยากจะบอกว่าสีสวยมากๆเลยจัดจ้านจริงๆครับผมเป็นเรื่องราวนะครับของคู่รักนะครับหญิงชาวอีสานกับฝรั่งนะครับตาน้ำเก้านะครับไปอยู่ด้วยกันในบ้านกลางทุ่งนาห่างไกลผู้คนเลยทีเดียวครับแล้วก็เกิดเหตุฆาตกรเกิดขึ้นนะครับทำให้ทางคุณหม่ำที่เป็นตำรวจเขาต้องมาสืบสวนคดีนั่นเองครับผมโดยตัวหนังเนี่ยใช้การ ให้ปากคำนะครับของตัวละครนะครับโดยมีคุณหม่ำเนี่ยเป็นตัวหลักนั่นเองครับผมซึ่งคุณหม่ำก็จะนำข้อความคดีต่างๆนะครับที่มีการสืบสวนสอบสวนเนี่ยมาทำการเรียบเรียงใหม่แล้วก็ทำการทำคดีนะครับในคดีนี้นั่นเองครับผมก็จะบอกว่าตัวหนังนี้ค่อนข้างจะแบบว่าตัดสลับไปมาแบบบางทีเราก็งงนิดนึงอะไรอย่างนี้บางช่วงเนี่ยก็อาจจะมีแบบว่าเหนื่อยๆบ้างครับทำให้บางทีเราอาจต้องกด pause ข้ามบ้างเนาะหนังค่อนข้างมีความยาวพอสมควรเลยครับผมช่วงท้ายเนี่ยแอบตัดรวบรัดไปนิดนึงเนาะทำให้แบบเอ้าอีหยังวะอะไรอย่างนี้เลยทีเดียวครับผมแต่ก็ชอบเสียงดนตรีเพลงประกอบคือแกมันเพราะแบบเราชอบเสียงดนตรีมากเลยใครเป็นคนทำ sound เนี่ยชอบมากๆเลยครับผมสรุปแล้วก็ก็เป็นหนังไทยที่น่าสนใจอีกหนึ่งเรื่องนั่นเองครับผมถ้าใครสนใจก็ลองไปหาดูได้นะครับตอนนี้ลงแล้วทาง Netflix นั่นเองครับ